สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง edinnosstarot นะคะดูดวงไปกับกวาง เอ่อคลิปนี้นะคะในหัวข้อเนื้อคู่คุณอยู่ไหนนะสำหรับคนโสด สนิทหรือไม่สนิทก็ดูได้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่ทุกๆคนเลย เอ่อกวางจับไพ่ห้าใบก่อนนะคะ เป็นอดีตความรักของมังกรนะคะ เดี๋ยวเรามาจับปัจจุบันไปพร้อมๆกันอีกทีนะ มาดูอดีตของคุณก่อนค่ะ เอ่อความรักนะคะของคุณมันมันแขวนอยู่บนความรู้สึกที่ไม่เหมือนเดิมอะ ในบางคน อืมในบางคนอาจจะคบกันมาได้สักระยะหนึ่งแต่ทีเนี้ยมันมี อารมณ์บางอย่างหรือมีเหตุการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นแบบกระทันหันเลยนะ โดยที่คุณอาจจะไม่ทันตั้งตัวก็ได้ มันอาจจะมาจากตัวคนรักของคุณที่ทำให้ความรู้สึกทั้งหมดมันแบบ พังลงมา หรือความรู้สึกทั้งหมดมันไม่เหมือนเดิมอะค่ะ เนี่ย The Hangman Tower คุณอาจจะไปเห็นการกระทำอะไรบางอย่างของเขา ที่ทำให้ความรู้สึกของคุณมันพังลง ทุกอย่างนะคะนะมันอยู่ที่คุณสองคนปรับตัวกันแล้วอะแต่สุดท้ายมันก็เข้ากันไม่ได้ หรือพยายามปรับตัวมากเท่าไหร่ มันก็ไม่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่มากที่มากขึ้นเหมือนกับที่เราปรับตัวไปพร้อมๆกัน The Temperance หกไม้เท้าเข้ามาบางคนอาจจะคบกันมานานนานมาก ส่วนใหญ่นะเอ่อที่ความสัมพันธ์นะคะมันระหองระแหงมันอาจจะเกิดมาจาก ข้อเสียอะไรบางอย่างก็ได้หรืออะไรบางอย่างที่คุณเข้าไปจับเท็จได้อะอืมแล้วอยู่ๆความสัมพันธ์ความรู้สึกมันก็สั่นคลอนลงมาแบบกระทันหันโดยที่เราไม่ทันตั้งตัว จริงๆก็อยากไปต่อนะในความสัมพันธ์น่ะชาวราศีมังกรน่ะ แต่คุณรู้สึกว่ามันเหนื่อยนะคะแล้วว่าการที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ ด้วยความผิดพลาดเดิมๆอ่ะ คุณมองว่าเริ่มต้นใหม่แก้สมการอย่างไรมันก็ได้ผลลัพธ์เหมือนเดิมมันสู้ซะว่าคุณไปเริ่มต้นใหม่ดีกว่ามันอาจจะมีอะไรดีๆกว่านี้ก็ได้มันเหมือนคล้ายๆกับว่าคุณเคยอดทนอะอดทนคิดว่ามันจะดีขึ้นแต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้ดีขึ้นเลยค่ะอาจจะเป็นมังกรเองนะที่เป็นคนที่ตัดสินใจที่จะเดินออกมา เพราะคุณอาจจะไต่ตองหรือคิดดีแล้วเพราะมันเป็นไพ่เด็กถือเหรียญเข้ามาด้วยนะคุณเชื่อมั่นค่ะเชื่อมั่นในความคิดตัวเองสุดๆมังกรน่ะนะว่าเอ๊ะคุณจะเริ่มต้นใหม่กับตัวเองหรือคุณจะให้อภัยเขาแบบซ้ำๆเหมือนที่เคยผ่านมา อืมมังกรนะ มังกรรักคนยากก็จริง นะแต่เวลาที่ให้อภัยก็ให้อภัยจนถึงที่สุดเหมือนกันแต่ถ้าวันใดก็ตามอะค่ะ ที่คุณไม่ได้มองเห็นการเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่คุณให้อภัยไปอะคุณก็สามารถที่จะแบบเดินออกมาได้นะพร้อมกับความรู้สึกที่มันไม่เหมือนเดิมแล้วด้วยตอนนี้นะ โอเคนะคะขอดูปัจจุบันให้กับมังกรซิตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้าง คนโสด ปัจจุบันตอนนี้เป็นไงคะ มังกร ความรักปัจจุบันของคุณ มีไพ่หกไม้เท้าเข้ามา เดินออกมาแบบสวยๆเลยมังกรทุกอย่างจบไปได้ด้วยดีสำหรับคุณ คุณสามารถจัดการกับปัญหานี้ได้ค่ะ มันเหมือนเราให้อภัยกันไปแล้วว่า ตอนนี้สิ่งที่คุณมุ่งหวังคือความสำเร็จของตัวเองแล้วล่ะ หกไม้เท้า คุณชอบคนที่แอคทีฟ คนที่พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ อาจจะเป็นข้อเสียของคนรักหรืออะไรก็ได้ ที่คุณมองว่า เขาเขาไม่พัฒนาไปกับคุณอ่ะ คุณอาจจะพยายามพัฒนาตัวเอง แต่เขาอาจจะไม่พยายามพัฒนาอะไรเลยก็ได้ มันอาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้ค่ะ โอเคนะ ต่อไปค่ะ มีไพ่เดทเข้ามา ตอนนี้มังกรน่าจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอ่ะ อาจจะไม่เกี่ยวกับความรักเลยก็ได้ค่ะ หรือว่าถ้าใครเข้ามาคุณอาจจะ เฉยๆเย็นชานิ่งๆอะค่ะ ไม่ได้สนใจว่าใครจะเข้ามาหรืออะไรยังไงคุณก็อยู่ของคุณนิ่งๆอะอืม น่าจะมุ่งประเด็นไปที่อื่นแล้วล่ะ มีไพ่สิบถ้วยเข้ามา เอาเวลาทั้งหมดไปดูแลครอบครัวและเอ่อดูแลนะคะ คนที่แคร์คุณ อาจจะเป็นคนภายในครอบครัวคุณก็ได้ เพราะว่าสิบถ้วยมันขึ้นมานะ ตัวเลือกความรักแบบส่วนตัวตอนนี้ คุณอาจจะยังไม่มี ไม่อยากมี แต่คุณกำลังแบ่งปันความสุขไปที่ครอบครัวค่ะ ช่วงนี้มังกรจะใช้ชีวิตใช้เวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้นนะ โอเค อีกสองใบ มีไพ่เด็กถือดาบเข้ามา คุณเป็นคนตรงๆอยู่แล้วช่วงนี้ คือส่วนใหญ่ เอ่อ คนที่อยากเข้าหาคุณนะคะ เหมือนคุณจะถือตลับเมตรไว้นะ ยืนห่างกันสองเมตรนะ อย่าเพิ่งเข้ามาใกล้ตอนนี้ในตำแหน่งของไพ่เด็กถือดาบ เป็นเพราะอะไร เป็นเรื่องของความไม่พร้อม คุณไม่พร้อมที่ ที่จะรับผิดชอบหรือแบ่งปันความสุขตรงนี้ ตอนนี้ให้กับคนแปลกหน้านะ ที่เพิ่งจะรู้จักนี่คือไม่พร้อมแบ่งเลยนะ คุณจะแบ่งปันความสุขของคุณไปให้กับครอบครัวแล้วก็เพื่อนฝูงคนที่คุณรู้จักอยู่แล้วอะ แต่คนแปลกหน้านี่ยังไม่พร้อมคุยค่ะ โอเคค่ะ อีกใบหนึ่ง มีไพ่ราชาดาบเข้ามานะคะ ซีเรียสกับความรัก และตอนนี้คุณเวลาคุณจะทำอะไรคุณมักจะทำอย่างใดอย่างหนึ่งให้สำเร็จก่อน และตอนนี้ไม่ได้สนใจเลยนะว่าใครจะเข้ามาหรือใครจะรู้สึกดีอะไรกับคุณ คุณไม่ได้สนใจความรู้สึกเขาเหล่านั้นเลยค่ะ เพราะว่าคุณก็ไม่ได้ไป ให้ความหวังอะไรกับใครในช่วงเนี้ย มักจะอยู่กับตัวเองอะนะ และคนที่คุณรู้จักกันมาก่อนอะอาจจะเป็นคนสนิทเช่นเพื่อนสนิทครอบครัวก็พ่อแม่ลูกนะ ภายในครอบครัวก็ว่ากันไปค่ะ โอเคนะ มังกรนะคะ จึงมักจะไม่ค่อยแคร์คนคุยนะ ช่วงเนี้ย ไม่สนใจด้วยเนี่ย โอเคค่ะ มาดูซิว่าเนื้อคู่ของคุณเป็นยังไง มังกร จะมีเข้ามาไหมเนี่ย เอ่อ อาจจะมีคนเข้ามาล่ะ แต่ว่าคุณมองข้ามไปเลยอะค่ะ โอเคค่ะ คนโสด เนื้อคู่ของคุณเป็นยังไงบ้าง มีไพ่หกเหรียญเข้ามา มีคนเข้ามาเรื่อยๆ นะ เอ่อ อาจจะมีคนนะคะ มอบของขวัญให้คุณหรือมอบอะไรบางอย่างให้คุณ อืม คือทำอะไรบางอย่างเพื่อคุณน่ะ หกเหรียญเนี่ย มันเหมือนมังกรอาจจะได้รับอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคนคนนี้ ดูซิ มันจะเป็นยังไง มีไพ่ Temperance เขาออกแนวลักษณะ คุยในฐานะอะไรก็ได้ ในฐานะเพื่อนก็ได้ค่ะ ยังไม่ใช่แฟนก็ได้ แต่ขอให้ยังมีคุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้จะได้ไหม กวางยังไม่ได้มองเห็นในเรื่องของความเป็นคู่ขึ้นมานะ แต่กวางมองเห็นในเรื่องของคนที่เข้ามาเรื่อยๆอ่ะ จะมี จะมีมาแบบนี้ค่ะ บางคนอาจจะพยายามเข้ามาตีสนิทกับคุณก็ได้เนี่ย หกเหรียญ Temperance เนี่ยนะ แต่คุณอาจจะยังไม่ได้สนใจอะนะ เอ่อ โอเคค่ะ ต่อไปสิ มีคนอยากสนิทกับคุณนะคะ บางทีเขาก็รู้สึกท้อนะ มันเหมือนว่าเขาก็พยายามจนถึงที่สุด เพื่อที่จะให้คุณสนใจเขา แต่คราวนี้ห้าดาบมันขึ้นมานะคะ คือมังกรมักจะเป็นคนตรงๆ ก็คือถ้าพูดแล้วเนี่ย ก็คือแบบหักหานหักหักหาน้ำใจได้เลยอะ จริงๆ ถ้ามังกรบทจะไม่เอาก็คือไม่เอาเลยนะ ห้าดาบเข้ามา หรือไม่ไม่รู้ว่าคุณทำอะไรที่พยายามจะสื่อสาร ให้เขารู้ว่าตอนเนี้ย คุณไม่ได้สนใจเขานะ อย่าเพิ่งมาคาดหวังอะไรกับกับคุณมาก คุณอาจจะสื่อสารนะคะ แบบนุ่มนวลแล้ว แต่เขาเหมือนเขาก็พยายามพยายามจะเข้าหาคุณ ซึ่งคุณเองไม่อยากงัดเอาอีดาบมาใช้กับเขาอะเข้าใจไหมกวางมองเป็นแบบนั้นนะ อืม แล้วคราวนี้มันก็เป็นไพ่ห้าดาบเข้ามาด้วย โอเค คือพูดนุ่มนวลแล้วต้องเข้าใจไง แต่ถ้าพูดนุ่มนวลแล้วไม่เข้าใจคุณก็ ใช้ดาบเหมือนกัน เขาก็อาจจะรู้สึกเหนื่อยหรือเปล่า มังกรเอ๋ยสิบถ้วยเข้ามา มันเหมือนเขาก็เจตนาดีนะ อยากทำให้คุณมีความสุขอะ แต่กับคุณนะคะ คุณอาจจะรู้สึกแบบ รำคาญอะเอาพูดตรงๆเลย เพราะเขาอาจจะมาล้ำลุกล้ำในพื้นที่ส่วนตัวของคุณอะนะ แล้วคุณอาจจะไม่ชอบตรงนี้ก็ได้ นะคะ คือเขาเจตนาดี แต่ว่าเจตนาดีแบบ ล้ำเส้นคุณอะ แบบนี้อาจจะมีเข้ามานะ ขออีกใบค่ะ แล้วก็มีไพ่หกถ้วยเข้ามา จะมีใครกลับมาเข้ามาหาคุณเนี่ย จะเป็นคนรักเก่าๆกลับเข้ามาเหรอ หรืออาจถ้าไม่ใช่คนเก่าก็น่าจะเป็นคนแปลกหน้า ที่ที่แบบ เหมือนอยากจะสนิทกับคุณอะแต่คุณไม่อยากสนิทด้วยอะเออเข้าใจไหมมันจะมาเป็นแบบลักษณะนี้ค่ะ แต่เรื่องของความเป็นคู่นี่ยังไม่เห็นเห็นเห็นแต่ความมาเรื่อยๆ การเข้ามาเรื่อยๆนะ โอเคนะ โอเคค่ะ คอเหนื่อยขอไพ่แบบ เอ่อ พลังงานดิ พลังงานสิบใบให้กับมังกร ขอพลังงานสิบใบให้มังกรค่ะ เป็นไงบ้างตอนนี้คุณอะ มีไพ่ The Lover เข้ามาความรัก อาจจะเป็นรักทางเลือกเข้ามาให้คุณได้เลือก มีไพ่ The Magician เห็นปะคุณรักความเป็นส่วนตัว มันเหมือนว่า คุณจะให้ให้เขาเห็นด้านใดในตัวคุณ คุณจะแสดงด้านนั้นให้เขาเห็น แต่คุณจะไม่แสดงทุกด้านในตัวคุณให้เขาเห็นนะคะ ก็เพราะว่าคุณนั้นน่ะไม่ได้แสดงความเป็นตัวตนทุกด้านให้เขาเห็นนี่แหละ มันอาจจะทำให้ เอ่อคนที่สนใจคุณอยากรู้จักกับคุณมากกว่านี้ บางทีเขาอาจจะเข้ามานะคะทำอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันมาล้ำเขตส่วนตัว เขาอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ว่าเขากำลังลุกล้ำเขตส่วนตัวของคุณอยู่ก็ได้ อืม คนเราอะเวลาแบบพยายามอยากรู้เรื่องอะไรอะ น้องมักจะขุดเรื่องของเหล่านั้นเพื่อที่จะรู้ทุกเรื่องทุกๆเรื่อง เหมือนเรามีไอดอลคนคนหนึ่งอะเข้าใจไหมเราก็อยากจะรู้ว่าเขาเป็นยังไง และตอนนี้มันเหมือนว่ามังกรคุณกำลังเป็นไอดอลของใครคนใดคนหนึ่งอยู่ โอเคค่ะ แต่มังกรไม่ได้สนใจอะไรเลย มีไพ่หนึ่งเหรียญเข้ามานะคะ คือมันต้องผ่านด่านแรกของคุณไปก่อนอะความรู้สึกของคุณอะถึงจะตอบได้ว่าเขาจะสามารถ เข้ามาอยู่ในหัวใจคุณได้ไหม แต่ละด่านของมังกรนั้นค่อนข้างยาก ด่านหนึ่งด่านสองด่านสามเงี้ย โอเคค่ะ ต่อไปมีไพ่ The Empress เข้ามาเขาพยายามที่จะทำทุกอย่างให้คุณนั้นเนี่ย The Empress เข้ามาเนี่ย คุณมีคนคนหนึ่งที่แคร์คุณมากๆเลยนะมังกร แต่ช่วงเวลาเราเราเออมันพูดถึงช่วงเวลาความพร้อมมันไม่ มันไม่เสมอภาคกันเนาะ คุณยังไม่พร้อมอะค่ะ แต่คุณรู้ค่ะว่าเขาคือดีอะ The Empress อะ เขาทำทุกอย่างได้เพื่อคุณอะแต่มันเหมือนคุณยังไม่พร้อมที่จะให้คนคนนี้รู้จักตัวตนของคุณในทุกๆด้านก็ได้ ไปต่อสิ มีไพ่สิบดาบเข้ามา <laughs> เขาอาจจะคิดกับคุณไปไกลมากเลยอะบางทีความคิดของเขามันอาจจะทำร้ายตัวเขาเอง มันอาจจะไม่ใช่คุณที่ทำร้ายเขาก็ได้ แต่ความคิดไปเองหรือการที่เขาคาดหวังในตัวคุณในขณะที่คุณไม่ได้พร้อมอะไรเลยอะมังกร มันกลับไปทำร้ายเขานะเนี่ย The Empress เนี่ย เขาออกแนวลักษณะแบบ พยายามที่จะทำให้คุณสนใจหรือพยายามสร้างจุดเด่นให้คุณมาสนใจอะแต่สุดท้ายสิบดาบมันขึ้นมาค่ะ คุณไม่ได้สนใจเขาเลยอะอืม ต่อสิ คนโสด มีไพ่ห้าไม้เท้าเข้ามา นอกจากคนนี้แล้วยังมีอีกหลายๆคนเข้ามาสนใจคุณนะ เหมือนมีแต่คนลุมอะอยากได้ตัวคุณนะคะ โอเคค่ะ เออ นี่ก็หล่อ หล่อสวยเลือกได้ไปอีก โอเค ต่อสิ มีไพ่ The Fool เข้ามา ตอนนี้คุณแบบสมองปลอดโปร่งไม่อยากคิดอะไรกับใครทั้งนั้น The Fool เข้ามา คือถ้าเข้ามาแล้วคุณรู้สึกรำคาญมากๆเนี่ยห้าไม้เท้าเนี่ยคุณอาจจะบินหนีเขาไปเลยก็ได้ค่ะ อืม อย่างเช่นการบล็อก การไม่สนใจ เพราะตอนนี้คุณก็ไม่ได้สนใจใครอยู่แล้วเนี่ย The Fool เข้ามาเนี่ย คุณไม่มีจุดนัดพบกับใครค่ะ ตอนนี้นะ โอเคค่ะ The Fool มีไพ่ The Star เข้ามา อืม มันเหมือนว่าคนไหนก็ตามที่คุณไม่ไม่โอเคอะ หรือคุณรู้สึกคุณไม่อยากอะไรด้วยอะคุณเฉยๆมังกรคุณถ้าคุณเฉยๆไปเขาก็ออกไปจากคุณเองนะเพราะว่า The Star เข้ามา เพราะว่าการกระทำของคุณนะคะ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณออกที่คุณทำออกมาจากการกระทำอะมันจะบอกให้เขารู้เอง ว่าคุณไม่ได้สนใจอะไรเขา นั่นแหละนะเขาก็อาจจะยอมรับความจริงหรือว่าออกไปจากความสัมพันธ์นี้เองก็ได้สำหรับคนโสดอะคิดว่ามังกรโสดแบบห่วงตัวเองอะ อืม ค่ะอีกสองใบซิ มีไพ่ <laughs> ราชินีถือไม้เท้าเข้ามาคุณไม่ได้สนใจใครจริงด้วยเห็นปะ แต่คือแบบว่าบุคลิกภาพของคุณนะเนาะ ภายนอกของคุณอะ คือคุณเป็นจุดสนใจ จากผู้คนหลายๆคนน่ะเข้าใจไหมมันก็ไม่แปลกที่มังกรจะมีคนหลายๆคนเข้ามาให้ความสำคัญ อืม อีกใบค่ะ มีไพ่สองดาบเข้ามาแต่ก็ยังไม่รู้สึกว่า อยากจะเลือกอะไม่ได้มีอารมณ์ตรงนั้นเลยค่ะ ไม่ได้มีอารมณ์ที่แบบอยากจะมีความรู้สึกนึกคิดอะไรกับคนที่เข้ามายังไม่มีใครที่ใช่ยังไม่มีใครที่แบบ น่าประทับใจสำหรับคุณเลยตอนนี้ โอเคนะคะมังกร อ่ะ มาดูกันมาดูกันมาดูกันสี จับไพ่นะคะให้กับมังกร เป็นไพ่แนะนำเลยแล้วกัน อ่ะไพ่แนะนำมังกรนะคะ ห้าใบมีไพ่ ราชินีดาบเข้ามา โอ้ยมังกร เป็นคนที่ถืออีดาบอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย คือตอนนี้ตัดความน่ารำคาญใจออกไป คือคุณ ไม่อยากใช้ไม้แข็งอะ ใช้ความนุ่มนุ่มนวลนะอาจจะใช้การกระทำที่แสดงออกในลักษณะของคำว่าเพื่อนออกไปแต่ถ้าสมมุติว่าเราพยายามนุ่มนวลแล้วเขาไม่เข้าใจในสิ่งที่เราจะสื่อสาร คุณอาจจะใช้ไม้แข็งอะ ราชินีดาบโอเคค่ะ มีไพ่เจ็ดไม้เท้ามีหลายคนเข้ามาแล้วเราคุยกับคุณไม่รู้เรื่องอะ เออเจ็ดไม้เท้าเนี่ยคุณพยายามที่จะกันคนที่แบบ ที่คุณรู้สึกมันรำคาญใจอะออกไปนะเจ็ดไม้เท้าเนี่ยแล้วคุณจะแบบว่า เออยังไงอะ คือมังกรเนาะชัดเจนเถนตรงอะเป็นคนอย่างนั้นนะคะ แล้วก็มีไพ่เด็กถือถ้วยเข้ามา ข้อความเด้งหาคุณตลอดเลย ประมาณว่าสวัสดีวันจันทร์ส่งมาไหมสวัสดีวันจันทร์รายสัปดาห์แบบนี้ไม่ต้องส่งสำหรับคุณเนี่ยคุณมองว่ามันสื่อถึงความไม่ชัดเจนอะเพราะว่าสวัสดีวันจันทร์สวัสดีวันอังคารสวัสดีวันพุธเนี่ย ก็เหมือนกับว่า กับใครก็ได้หรือเปล่าที่คุณรู้สึกนะตัวเลือกที่เข้ามาตอนนี้มันเป็นอย่างนั้นนะคะ ขออีกใบหนึ่งสิ มีไพ่สี่ถ้วยเข้ามาเนี่ยเห็นปะ ว่าแล้วพูดไม่ทันขาดคำเลยเด็กถือถ้วยสี่ถ้วยเข้ามาข้อความรายสัปดาห์ขึ้นมาหาคุณเลย นะ อ่าเอาสิแสดงว่าคนที่ส่งข้อความมาเนี่ยไม่ได้มีความชัดเจนอะไรคุณอาจจะรู้สึกน่ารำคาญอะข้อความเดิมๆอะขออีกใบสิ มีไพ่หกถ้วยเข้ามานะคะ ยังไม่อยากสนใจยังไม่อยากอะไรทั้งนั้น อาจจะเป็นมิตรภาพดีๆเนาะ อืม ที่เขาส่งมาให้คุณนะคะ มันคล้ายๆกับข้อความตีสนิทอะสวัสดีวันจันทร์วันอังคารรายสัปดาห์เนี่ย จะตีสนิทได้ยังไงก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่คุณรู้สึกว่ามันเป็นลักษณะนั้น กวางเอาข้อความแบบนั้นมาเปรียบเทียบ คุณรู้ใช่ไหมข้อความรายสัปดาห์ นั่นแหละ คุณเปรียบเป็นดังนั้นเลยค่ะ โอเคนะคะมังกร ขอบคุณมากๆนะที่ติดตามนะคะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ